สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MinORu นะครับพบกับผมเหมือนเดิมนะครับบอย MinORu นะครับแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการรีวิวสินค้านะครับตอนนี้ก็จะเป็นการรีวิวโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปตัวนี้ผมได้รับมานะครับจาก ASUS นะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวว่าเจ้าตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง สเปคอะไร ราคาเท่าไหร่และเล่นเกมได้แรงแค่ไหน เดี๋ยวท้ายๆนี่เดี๋ยวเราจะมีการเล่นเกมโชว์ด้วยว่ามันของจริงหรือเปล่านะมาโอเคครับเจ้าตัวนี้นะครับผมได้มานะครับก็เป็นระบบปฏิบัติการนะครับ Windows 11 Home เป็นตัว Intel 12 Gen Intel Core i7 650H ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวใหม่ตัวท็อปไม่ได้ท็อปขนาดนั้นแต่ว่าด้วยราคาเนี่ยคุ้มค่าแน่ แล้วก็การ์ดจอนี่ก็เป็น RTX 3050 Ti ประสิทธิภาพเนี่ยก็คือยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับในเรื่องของ CPU ตัวนี้ พร้อมให้เราเนี่ยเล่นเกมนะครับแล้วก็ Multitask ก็ได้ ตัวนี้นะครับเจ้า ASUS TUF Dash F15 เนี่ยครับก็คือ Gaming Notebook สายบางเบานะครับก็คือต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้น้ำหนักนะครับเพียงแค่ 2 กิโลกรัมแล้วก็บางเพียงแค่ 1.99 เซนติเมตรเวลาคุณจะแบบไปทำงานหรือว่าเอา gaming notebook ตัวเนี้ยนะครับไปใช้นะครับก็คือต้องบอกเลยว่าสบายแล้วก็ไม่หนัก นอกจากนั้นนะครับนะยังปรับดีไซน์เขาปรับดีไซน์มาใหม่ด้วย ให้เรียบยิ่งขึ้นนะครับก็คือแบบเรียบหรูอย่างนี้ดีกว่าพูดนี้ดีกว่าเรียบหรู แต่ก็ยังแฝงความดุดันตามสไตล์ TUF มาต่อกันที่จอนะครับ เจ้าจอตัวเนี้ย Full HD Refresh Rate อยู่ที่ 144 Hz Gaming Notebook ตอนนี้ก็คือต้อง 144 ขึ้นแล้ว มาพร้อมกับเทคโนโลยีนะครับ Adaptive Sync ก็ช่วยให้ภาพแบบแสดงผลแบบลื่นไหลนะครับ ไม่ฉีกขาด ตัวนี้นะฮะติดตั้ง MUX Switch มาด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ MUX Switch เนี่ยคือฟีเจอร์พิเศษนะครับที่ปรับให้เครื่องอ่ะใช้งานการ์ดจอนะครับได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ปกติเครื่องเนี่ยจะคำนวณค่า frame rate หรือ FPS นะครับจากการ์ดจอแล้วก็ผ่าน CPU อีกหนึ่งครั้ง พอผ่านอะไรพวกนี้ปุ๊บเขาค่อยมาแสดงผล แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดใช้งานเจ้า MUX Switch เนี่ยตัวเครื่องเนี่ยจะคำนวณ frame rate จากการ์ดจอโดยตรงมาเลยทำให้แสดงผลได้เลยนะครับแล้วก็ไร้ปัญหาคอขวด จะช่วยให้ประสิทธิภาพในการแสดงผลเพิ่มขึ้น 5-10%เลยนะครับโอเคมาถึงเรื่องแรมบ้างนะครับเป็นแรม 8 GB นะครับแบบ DDR5 bus 4,800 เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ให้ความเร็วในการอ่านสูงขึ้นกว่า generation ก่อนหน้านี้นะครับถึง 50%แรงกว่าครึ่งหนึ่งก็ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ความจุก็เป็นแบบ SSD 512 กิกะไบต์ทีนี้ก็มาเป็นในส่วนของระบบระบายความร้อนนะครับที่เขาอัปเกรดมาใหม่ ระบบระบายความร้อนที่อัปเกรดใหม่นะครับ อัปเกรดครีบใบพัดนะครับให้บางและเบาลงนะครับ เพิ่ม Airflow ภายในเครื่องด้วย มี heat pipe 5 เส้นนะครับ แล้วก็มี 4 ช่องระบายความร้อนนะครับ พร้อมฟีเจอร์ Zero Decibel Ambient Cooling เขาจะปิดพัดลมตอนที่เราแบบใช้งานโหลดต่ำนะครับ ก็คือเหมือนแบบไม่ค่อยได้ใช้งาน แล้วก็เครื่องเนี่ยจะเงียบไร้เสียงรบกวน แต่พัดลมเนี่ยจะกลับมา active ก็คือตอนที่เราใช้นั่นแหละนะครับ เมื่อเครื่องเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นตามที่กำหนด ASUS TUF Dash F15 เนี่ยครับเครื่องนี้นะครับแข็งแกร่งคงทนนะครับ เพราะว่าได้รับการรับรองความแข็งแกร่งนี้นะครับตามมาตรฐานกองทัพสหรัฐ Military Grade เลยนะครับ The Best ปะล่ะ ราคาเนี่ยฮะอยู่ที่ 49,990 บาทเท่านั้น แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มาพร้อมกับประกัน International Warranty 2 ปีนะครับ 2 ปีเข้าศูนย์ได้ 57 ประเทศทั่วโลก คุณอยู่ที่ไหนคุณก็เคลมได้ อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือประกันอุบัติเหตุ Perfect Warranty 1 ปีนะครับครอบคลุมค่าอะไหล่ 80%เฉพาะปีแรก ปีแรกถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรเขาก็ครอบคลุมให้คุณ 80%ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะเล่นเกมนะครับผ่าน PC Game Pass ที่เราจะใช้โปรแกรม Xbox Game Pass นะครับเข้าไปเล่นกัน โอเคครับ เราก็มาอยู่ในขั้นตอนการสมัคร PC Game Pass นะครับ ขั้นตอนง่ายๆเลย ด้วยราคาเริ่มต้นแค่ 29 บาทนะครับ อันดับแรกก็เข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลย กดสมัครตรงนี้ปึ้ง ทีนี้เราก็กดแล้วกดถัดไป แล้วตรงนี้เราก็เลือกเป็นอะไรก็ได้ที่เราจะปุ๊บ พอเราเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดสมัครใช้งานนะครับ พอสมัครใช้งานแล้วเนี่ย กดตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็จะให้เราโหลดแอปนะครับเราก็กดดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ยครับพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วปุ๊บหน้าตาเจ้าแอปมันก็จะเป็นแบบนี้ ราคาเริ่มต้นเนี่ยนะครับที่ 29 บาทนะครับ สามารถชำระเงินผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือ PayPal นะครับ แล้วก็สามารถยกเลิกชำระการชำระเงินอัตโนมัติได้ตลอดเวลาเลย แล้วก็หาเกมที่เราอยากเล่น แล้วเราก็โหลดได้ เกมใน PC Game Pass เนี่ยนะครับ ก็คือต้องบอกเลยว่ามีเกมแบบเขาเรียกว่าอะไรหลากหลายให้เลือกมากกว่า100กว่าเกมนะครับ ทั้งแนวแอคชั่น RPG Racing Fighting นะครับ หรือเกมแบบพวกอินดี้อีกหลายเกมนะครับ โดยสามารถเลือกดูรายชื่อเกมได้ในหน้าเว็บ PC Game Pass นะครับ โดยบางเกมเนี่ยก็รวม DLC มาให้แล้วด้วยนะ คือเราไม่ต้องไปซื้อ DLC เลย คือเขารวมมาให้แล้ว แล้วก็อัปเดตเนี่ยพวกเกมใหม่เนี่ยมาตลอดทุกเดือนนะครับ สามารถเล่นเกมแบบพวก Exclusive และเกม Third Party นะครับที่เข้าร่วม Game Pass ได้ตั้งแต่วันแรกเลย และสามารถนะฮะเล่นเกมบางเกมได้ตั้งแต่วันแรกที่เกมวางจำหน่ายเช่นเดียวกัน หรือสามารถซื้อ DLC เนื้อหาเสริมมาใช้ร่วมกันได้นะครับ ในส่วนลดของราคาสมาชิกนะครับ ก็จะถูกมากขึ้น ก็ถ้าให้ผมพูดถึงเกมที่ดังๆเลยนะฮะตอนนี้ที่คนที่ค่อนข้างที่จะเล่นบ่อยในนี้นะครับ
Limit
หรือ ดาวน์โหลดในนี้นะก็จะเป็นพวก
is your imagination.
Minecraft
Let's go wherever you want to go.
Forza Horizon 5 นะครับผมนะฮะ แล้วก็ Grounded แล้วก็ Flight Simulator แล้วก็ Sea of Thieves นะครับ ลองเข้ามาดูครับ โอเค ผมจะลองโหลดเจ้า Rainbow Six มานะครับ แล้วเดี๋ยวไปเล่นกัน โอเคครับ ผมก็นี่ครับ search Rainbow มานะครับ ก็เจอ Rainbow Six นะครับ มี 2 ภาคเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเลือกเจ้าเกมนี้แล้วกันนะครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Rainbow Six แล้วนะครับ เล่นกับก็คือเจ้าตัว ASUS TUF F15 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแมวแวววับจะขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็คือเล่นผ่าน PC Game Pass จากเจ้าตัวแอป Xbox อ่ะ มาครับ
A bomb must be located and defused.
144 เฮิร์ตซ์นะครับ โอ้โห ลื่นเลย ลื่นปื๊ดเลย หายหนึ่งศพ จัดไป3ครับ คุณผู้ชม โอ้โห ลื่นมาก
To its location.
มันลื่นเนี่ย ก็เลยเล่นง่ายหน่อยครับ อ่ะ โอเคครับ ก็เล่นประมาณนี้แล้วกัน ก็ให้เห็นประสิทธิภาพ ของเครื่อง ประมาณนี้ครับ นี่คือการเล่น training โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า ASUS TUF Dash F15 เนี่ยครับก็คือสายบางเบานะครับสำหรับใครที่ชอบตัวเบาๆนะครับ แล้วก็เล่นเกมได้แรงๆ 2 กิโลกรัมนะ คือชิวๆเลย เจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ ประสิทธิภาพยอดเยี่ยมติดตั้งเจ้า CPU Gen 12 นะครับ core สูงสุดนะครับ i7 12650H ที่ช่วยให้ประมวลผลได้อย่างลื่นไหล ไม่ว่าจะเล่นเกมนะครับทำงานหรือว่าแบบทำหลายอย่างพร้อมกันก็คือมันก็ชิวๆอยู่แล้วนะครับ สเปคมันสูงลื่นไหลทุกสถานการณ์ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ 15.6 นิ้ว 144 Hz ลื่นปลื้ดเลยนะครับ เหมาะสำหรับเล่นเกมมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเจ้าตัวนี้นะครับแรม8 GB DDR5 4,800 บัส SSD นะครับ 512 GB ดีไซน์เนี้ยบนะครับ แข็งแรงคงทนพร้อมใช้งานได้ทุกรูปแบบนะครับ ราคาเพียง 49,990 บาท ขนาดแมวยังบอกถูกนะฮะ หาซื้อกันได้ตามร้านค้าชั้นนำนะครับ IT ชั้นนำนะครับ หรือช่องทางออนไลน์ก็จะเป็น Shopee Lazada JD Central นะครับ ก็หาซื้อกันได้เลย ในส่วนของเจ้าตัวนี้ PC Game Pass นะครับ ก็น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่ามันมีเกมให้เลือกแบบหลากหลายมากเลยนะครับ ประมาณแบบมันมากกว่า100เกมนะครับที่ผมแจ้งไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ค่าบริการเนี่ยไม่แพงเลย จะได้ราคาพิเศษ 29 บาทนะฮะสำหรับ 3 เดือนแรกนะครับ 29 บาท ส่วนเดือนต่อๆไป นะครับผมก็เพียงแค่เดือนละ 99 บาทใช้งานง่ายครับ พอสมัครเรียบร้อยเสร็จเนี่ยก็แค่ดาวน์โหลด Xbox App นะครับ ก็จะมี list เกมให้เราดาวน์โหลดได้ตามใจเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมเปิดให้คุณผู้ชมดูสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีกิจกรรมพิเศษนะครับ ก็จะแจก PC Game Pass นะครับที่ผมกำลังแนะนำคุณผู้ชมอยู่เนี่ยก็ไปใช้ฟรีๆเลยนะครับ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้ก็ฝากด้วยนะครับกับเจ้าตัว ASUS TUF F15 นะครับ แล้วก็เจ้าตัว PC Game Pass นะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมบอยไม่รู้ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ เจอกัน ไปเล่นต่อดีกว่า